ไม่มีใครนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้แบบมหาศาลในการตลาดเครือข่ายได้ หากว่าไม่ได้เริ่มต้น วิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการเริ่มต้นยังไง ให้ถูกวิธีและต้องทำอะไรบ้าง จึงจะมีรายได้แบบ Passive Income ในธุรกิจการตลาดเครือข่ายครับ อย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของ 10 NAPKINs 4 บทแรกนี้ก่อน หรือว่าวิดีโอชุดนี้แหละที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่นะครับ อย่างที่2นะครับเราจะต้องมีเดือนแห่งการฝึกอบรมก่อนที่จะนับเดือนของการทำธุรกิจนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าการที่เขาได้สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยนั่นคือการเริ่มต้นทำธุรกิจละ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ อันนั้นน่ะแค่สมัครสมาชิกเพียงอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านเดือนแห่งการฝึกอบรมก่อนนะฮะอาจจะใช้เวลา1หรือ2เดือนนะครับในการเรียนรู้วิธีการหลักคิดต่างๆโดยเราจะมีที่ปรึกษาครับไว้คอยช่วยเหลือแนะนำ คอยให้ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับพาเราเข้าสัมมนาต่างๆของบริษัท พาเราลงภาคสนามรวมไปถึงช่วยเราคุยกับผู้สนใจของเราด้วยนะหรือแม้กระทั่งการที่เราได้ทดลองใช้สินค้าเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับอยู่ในช่วงของเดือนแห่งการฝึกอบรม เราจะยังไม่นับเดือนของการทำธุรกิจนะครับจนกว่าเราจะสามารถทำกระบวนการต่างๆเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วยตัวเราเองซึ่งแต่ละคนอาจจะใช้เวลาต่างกันออกไปแหละนะฮะเอาง่ายๆเลยนะที่เรากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยครับคือการเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนถึงแม้ว่าเราหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดซึ่งต้องบอกว่ารายได้แบบนี้ตอบโจทย์ความต้องการของหลายๆคนเลย คุณคิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนล่ะ สำหรับการตลาดเครือข่ายแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องแบ่งเวลา 6-10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพื่อที่จะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจฝึกฝนและลงมือทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือนคุณแบ่งเวลาได้ไหมล่ะ ในขณะที่หลายๆคนนะครับตั้งใจเรียนมาเป็น10 ปีเลยเพื่อที่จะนำความรู้ความเข้าใจมาประกอบอาชีพมาสร้างรายได้ในปัจจุบันถึงแม้ว่า บางครั้งงานที่ทำอยู่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการสักเท่าไหร่แต่เราก็ยังอดทนเรียนกันมาได้เลยถูกไหมครับ ถ้าหากว่าเรานะครับไปเจอใครบางคนที่บอกว่าฉันอยากจะลองทำดูก่อนสัก 20-30 วัน เลิกสนใจไปได้เลย เพราะธรรมชาติของธุรกิจงานตลาดเครือข่ายเนี่ยจะต้องเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต้องใช้เวลาด้วยนะครับเมื่อเราได้เริ่มต้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะพบเจอต่อมาก็คือกลุ่มเพื่อนที่เขาทำธุรกิจมาก่อนหน้าเรา และเราได้เห็นผลลัพธ์ทางธุรกิจของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้หรือว่าองค์กรนะ ยิ่งเราไปเห็นระดับผู้นำที่มีรายได้ 6-7 หลักต่อเดือนแล้วอะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลตัวเกินไปหรือเปล่าวะ ใช่ไหมคือบางคนถึงขั้นกับถอดใจเลยนะฉะนั้นครับเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยนะ ให้ดูตามเป้าหมายของเราเป็นหลักว่าเราต้องการผลลัพธ์มากน้อยแค่ไหนเพราะธุรกิจการตลาดเครือข่ายมันไม่ใช่การวิ่งแข่ง400 เมตรอะที่ทุกคนจะต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุดเพื่อไปถึงเส้นชัยเดียวกันแต่สำหรับธุรกิจการตลาดเครือข่ายแล้วนะครับความคาดหวังและเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยมีเส้นชัยเป็นของตัวเองนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทุกคนเป็นผู้ชนะได้ถ้าหากว่าไม่ล้มเลิกไปซะก่อนแต่สิ่งสำคัญก็คือก่อนที่เราจะออกวิ่ง หรือลงภาคสนามธุรกิจเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนและทำความเข้าใจซะก่อนนะครับเพราะความสำเร็จในธุรกิจการตลาดเครือข่ายเนี่ยเหมือนการสร้างตึกสูงอะที่ช่วงแรกนะเราจะต้องสร้างรากฐานให้มันมั่นคงซะก่อนต้องขุดต้องเจาะลงไปใต้ดินนะฮะซึ่งบางคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ดูไม่ออกนะว่าไอ้ที่ขุดที่เจาะนะเขาทำอะไรกันนะครับเพราะกว่าตึกจะโผล่พ้นดินขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาแต่เมื่อมันโผล่พ้นดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต่อเติมได้เร็วมากเลยนะ และจะต่อเติมได้สูงเท่าที่จะสูงได้เลยนะครับซึ่งการขุดลงไปใต้ดินแต่ละชั้นนะครับก็เปรียบเสมือนการสร้างองค์กรของเรานั่นเองนะครับ ในการขุดชั้นแรกก็คือการที่เราอุปถัมภ์คนจริงจัง5คนแรกครับก็เปรียบเสมือนการที่เราใช้พลั่วในการขุดดินนะฮะ ใช้เวลามากหน่อยผลลัพธ์น้อยหน่อยแต่ออกแรงเยอะนะครับนั่นคือชั้นแรกชั้นที่2นะครับคือการที่เราเนี่ยสอน5คนจริงจังในชั้นแรกของเราอะครับ ให้เขาสามารถที่จะไปอุปถัมภ์5คนของเขาให้ได้ ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้น25คนละ ซึ่งตรงนี้เปรียบเสมือนกับเราอะครับใช้รถแทรกเตอร์ในการขุดดิน ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาเท่ากันนะแต่ผลลัพธ์มากขึ้น และชั้นที่3ครับเราสอน5คนของเราให้ไปสอน5คนของเขาให้อุปถัมภ์เป็น ซึ่งชั้นที่3นี้ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้น125คนคุ้นไหม step นี้พลังทวีคูณยังไงล่ะครับซึ่งชั้นนี้เราใช้รถเจาะหินแล้วนะ และเมื่อเราเนี่ยเจอ1ใน125คนนั่นหมายความว่าเราขุดมาถึงชั้นหินแล้วนะครับและเมื่อมีใครก็ตามในสายงานของเรานะครับที่สามารถสอนกระบวนการหรือวิธีการในการทำการตลาดเครือข่ายให้กับคนอื่นได้เนี่ยนั่นหมายความว่าเรามีองค์กรลึกลงไป4ชั้นแล้วนะครับตึกของเราก็จะโผล่พ้นดินขึ้นมาละเราก็จะเห็นผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ในเรื่องขององค์กร แต่ไม่ได้หมายความว่าในการขุดช่วงแรกๆนะไม่มีรายได้นะ แต่อาจจะยังมีไม่มากพอที่จะให้เห็นว่ามันคือโครงสร้างของตึกสูงนะครับดังนั้นครับการประสบความสำเร็จในธุรกิจการตลาดเครือข่ายเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับบางคนนะครับที่กำลังจะตัดสินใจเริ่มต้นหรือบางคนเนี่ยเริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ตามที่คาดหวังเอาไว้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ขอให้คุณเข้าใจว่าอยู่ในช่วงของการสร้างรากฐานของตึกให้มั่นคงแข็งแรงซะก่อนนะครับมันเหมือนเรื่องราวของคนขุดทองเลยนะผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะครับคือการขุดทองเนี่ยเขาขุดเหมืองเนี่ยนานมากเลยนะเดือนแล้วเดือนเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าแต่กลับมีบางคนเนี่ยที่ถอดใจไปซะก่อน ทั้งที่มันเหลือระยะทางอีกแค่นิดเดียวอ่ะก็เจอทองคำมูลค่ามหาศาลแล้วอ่ะ มันน่าเสียดายนะครับถ้าหากว่ายอมแพ้หรือล้มเลิกไปก่อนที่จะถึงจุดนั้นนะครับและทั้งหมดนี้แหละครับคือวิธีการเริ่มต้นในการสร้างรายได้แบบ Passive Income สร้างความสำเร็จในธุรกิจการตลาดเครือข่ายนะครับ 1. เราจะต้องทำความเข้าใจเนื้อหาของ 10 NAPKIN 4 บทแรกให้เข้าใจซะก่อน 2. จัดสรรเวลาให้ความสำคัญกับเดือนแห่งการฝึกอบรม 3. ธุรกิจการตลาดเครือข่ายมีขั้นมีตอนอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ 4. อุปถัมภ์เป็นสอนเป็นทำงานแบบสายลึกลงไปอย่างน้อย 4 ชั้น และ 5. อดทนรอคอยความสำเร็จโดยที่ไม่ล้มเลิกหรือยอมแพ้ไปซะก่อนนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณจะต้องเลือกบริษัทธุรกิจเครือข่ายเพื่อเป็นเครื่องมือในการนำพาสู่การเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเองสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ คุณสามารถที่จะติดต่อกลับไปหาผู้แนะนำที่ส่งวิดีโอชุดนี้ให้กับคุณได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนสู่ชีวิตอิสระร่วมกัน ทุกความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอนะครับเริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตอิสระในแบบที่คุณกำหนดเองได้กับผม น้อย StNoi ครับสวัสดีครับ